สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรายการดีๆ มีสาระมีความรู้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ช่องรายการ IT มีสาระ เป็นช่องรายการที่นำเสนอข้อมูลแต่เรื่องจริงเท่านั้น ข่าวปลอม ข่าวเท็จ ข่าวลวง ข่าวปล่อย ช่องนี้ไม่ลงรายละเอียดเด็ดขาดนะครับ และสำหรับวันนี้ทางช่องรายการ IT มีสาระ จะขอนำเสนอรายละเอียด ซึ่งเป็นโครงการล่าสุดจากทางธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินปล่อยกู้รายละ 50,000 บาท โดยไม่ต้องค้ำประกันแต่อย่างใด และที่สำคัญสุด 6 เดือนแรกยังไม่ต้องจ่ายทั้งต้นและดอก อาชีพอิสระ พ่อค้า แม่ค้า และผู้ที่มีรายได้ประจำสามารถยื่นขอกู้ได้ และที่สำคัญนะครับ สามารถลงทะเบียนยื่นเรื่องขอกู้ได้ ผ่านโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตได้เลยนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนขอกู้เงิน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชม รวมไปถึงรายละเอียดการขอกู้เงินจากธนาคารออมสิน แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืม ช่วยกันกดติดตามช่อง IT มีสาระกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ ซึ่งผมจะลงนำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกวันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดการยื่นขอกู้เงิน จากธนาคารออมสินในครั้งนี้นั้น ผมได้นำข้อมูลนี้มาจากธนาคารออมสินโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งธนาคารออมสินก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ธนาคารออมสินมีนโยบายการปล่อยสินเชื่อผ่านโครงการต่างๆ ซึ่งทางภาครัฐก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ดังเช่น โครงการนี้เป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐนะครับ ชื่อสินเชื่อว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ ข้อมูลข่าวสารนี้ผมขอบอกอย่างนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ข้อมูลข่าวสารนี้ผมนำมาจากหน่วยงานของธนาคารออมสินโดยตรง เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้100%นะครับ โครงการนี้ตามที่ผมได้แจ้งรายละเอียดไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ผมขอเลื่อนหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับผม โครงการนี้นะครับเป็นสินเชื่อเสริมพลังฐานรากสร้างงานรายเดี่ยวนะครับ ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องใช้หลักประกันเงินกู้ ปลอดชำระเงินต้นและดอก 6 เดือนแรกนะครับ เพื่อเป็นการดำรงชีพ เพื่อเป็นการลงทุน หรือใช้เป็นเงินหมุนเวียนในกิจการ พ่อค้า แม่ค้าผู้ประกอบอาชีพอิสระ และผู้มีรายได้ประจำสามารถยื่นเรื่องกู้ได้ตามรายละเอียดที่ผมจะลงดังต่อไปนี้นะครับ วงเงินกู้สูงสุดที่ทางธนาคารออมสินจะปล่อยให้ท่านคือ สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน 0.35% ต่อเดือนก็คือร้อยละ 35 สตางค์ต่อเดือนนะครับ ถูกมากๆนะครับ ถ้าท่านไปยื่นกู้หรือไปขอกู้ ที่เขาปล่อยทั่วๆไปร้อยละ 20 อะไรแบบนี้บางท่านอาจจะเคยกู้มาแล้ว ดอกโหดมากนะครับ ท่านสามารถ มาขอยื่นกู้ตามรายละเอียดที่ผมจะลงได้เลยนะครับผมหลักประกันไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆค้ำประกันเลยนะครับ การชำระหนี้ 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายทางต้นและดอกนะครับ ในส่วนของวิธีการลงทะเบียน เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่และต้องการยื่นกู้ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์การกู้เงินนี้มาแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ให้ท่านทำตามรายละเอียดที่ผมจะบอกให้กับท่านได้รับชมกันดังต่อไปนี้นะครับ แต่อันดับแรกเนี่ยให้ท่าน ดูรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการลงทะเบียนก่อน ท่านจะได้ลงทะเบียนได้ถูกต้อง จะได้ไม่ผิดพลาด และจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ สำหรับการยื่นกู้นั้นนะครับผมให้ท่าน เข้ามาในเว็บไซต์ที่ผมจะไปลงให้นะครับผมพอท่านเข้ามาแล้ว ก็ให้เลื่อนหน้าจอนะครับ เลื่อนหน้าจอลงมา หน้าจอโทรศัพท์บางท่านอาจจะไม่เหมือนของผมก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ท่านเลื่อนมาจนเจอคำว่าแบบนี้นะครับผม ลงทะเบียน นะครับ สินเชื่อเสริมพลังฐานราก แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกท่านกดลงไปตรงคำว่าคลิกตรงนี้นะครับผมหรือกดลงไปตรงกรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผม ระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอไปอีกหนึ่งหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับ กดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้กดไปแล้ว พอกดไปแล้วระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาหน้านี้นะครับผมขอขีดเส้นนะครับ จะได้ให้ท่านสังเกตแล้วก็เข้าใจง่ายๆ หน้านี้นะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารในการขอกู้เงินนะครับผม เขาเขียนไว้อย่างละเอียดชัดเจนแล้วทุกอย่างนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยให้ท่านอ่านรายละเอียดตรงหน้านี้ให้ครบถ้วนนะครับเนี่ยทุกบรรทัดที่ผมขีดเนี่ยอ่านให้ครบถ้วนนะครับว่าเขาต้องการเอกสารอะไรนะครับ จะมีรายละเอียดในการขอกู้เงินอยู่2ส่วนนะครับเดี๋ยวผมขอวงให้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายขึ้น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ และ2ผู้มีรายได้ประจำนะครับผม ก็ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยก็น่าจะรวมถึงผู้มีอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็ผู้มีรายได้ประจำอันนี้ก็น่าจะเป็นพนักงานโรงงานอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยส่วนที่1นะครับส่วนที่2นะครับก็ให้ท่านเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ หลังจากที่ท่านเตรียมเอกสารครบถ้วนแล้ว ท่าน สังเกตดูบนหน้าจอก่อนนะครับผมด้านล่างตรงขวามือนี้ตรงกรอบสีน้ำเงิน เขาจะมีคำว่าลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ให้ท่านกดลงไปตรงคำว่าลงทะเบียนได้เลยครับ โอเคนะครับ ผมก็จะกดแล้วพอกดคำว่าลงทะเบียนแล้ว ระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาอีกหนึ่งหน้าจอ หน้าจอนี้นะครับ จะเขียนว่าข้อความตกลงและยินยอม ให้ท่านอ่านรายละเอียดทั้งหมดในหน้าจอนี้นะครับ ว่าเขาเขียนอะไรอย่างไร เกี่ยวกับรายละเอียดการกู้เงิน หรือให้ท่านเตรียมหลักฐานเอกสารอะไรก็แล้วแต่ ให้ท่านเตรียมเอกสารตามที่อยู่ หรือตามที่เขาได้กล่าวไว้ทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ท่าน ผมเคยลงรายละเอียดเกี่ยวกับการกู้เงินไปหลาย ๆ โครงการแล้ว ท่านบอกว่ากู้ไม่ได้ กู้ไม่ผ่านอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเนื่องมาจากท่านไม่สนใจรายละเอียดทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานะครับ ซึ่งก่อนการให้กู้เงินทุกธนาคาร ทุกธนาคารจะแจ้งรายละเอียดให้ท่านทราบแล้วว่า ทำอย่างไรถึงจะสามารถกู้ได้นะครับ เขาได้เขียนทั้งเรื่องเอกสารต้องเตรียมตัวอย่างไรอะไรอย่างไร และลงทะเบียนอะไรอย่างไรนะครับ หลังจากที่ท่านดูรายละเอียดและเอกสารของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตรงตามที่ทางธนาคารกำหนดหรือเปล่า ให้ท่านเลื่อนหน้าจอลงมาให้สุด ท่านจะเห็น นี่นะครับผมตรงที่ผมวงกรอบสีชมพูแสดเนี่ยนะครับผมตรงนี้จะมีจุดเล็กๆ ตรงนี้นะครับผมให้ท่านกดลงไปก็คือลูกศรติ๊กถูกแบบนี้นะครับ หลังจากกดลูกศรติ๊กถูกแล้ว ให้ท่านกดต่อไปเลยคำว่ายืนยัน ตามข้อตกลงนะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับกดลงไปได้เลยนะครับ ผมก็จะกดนะครับโอเค กดลงไป นะครับพอกดไปแล้วระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาอีกหนึ่งหน้าจอนะครับ ในหน้านี้เขาจะเขียนว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่ลงทะเบียน การลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad iPhone โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะครับ โอเคนะครับ ช่องที่1นะครับ ตรงนี้ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับ เนี่ยเขาเขียนไว้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องที่2นะครับ ให้ใส่คำนำหน้าชื่อก็ให้กดตรงนี้นะครับผมก็จะมีคำนำหน้าชื่อมาว่า นายนางหรือนางสาวพอกดตรงนี้แล้วก็ให้ท่านเลือกแล้วก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ลงไปนะครับ นายนางหรือนางสาว ช่องที่3นะครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อของท่านลงไป ให้ใส่ครบทุกตัวอักษรอย่าผิดแม้แต่ตัวอักษรเดียวนะครับ ให้นำบัตรประจำตัวของท่าน บัตรประจำตัวประชาชนของท่านมาดูเลยก็ได้นะครับผมและช่องที่4นะครับ ตรงนี้ ให้กรอกนามสกุลของท่านลงไป กรอกให้ครบทุกตัวอักษรนะครับ และช่องที่ 5 นะครับ ช่องที่ 5 เนี่ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนจะได้ไม่งง ช่องที่ 5ตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเขาเขียนว่าอาชีพ ท่านสังเกตดูนะครับ อาชีพ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอติ๊กให้ดีกว่าตรงนี้นะครับผมอาชีพที่1นะครับ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานลูกจ้างบริษัท ถ้าท่านอยู่ในหมวดนี้ก็ให้ติ๊กถูกลงไปตรงนี้นะครับ และต่อมานะครับ อันที่ 2ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าอาชีพอิสระ รับจ้างบริการลูกจ้างในหน่วยงานรัฐ หรือเกษตรกร ก็ถ้าท่านอยู่ตรงตามหมวดนี้นะครับ ก็ให้ท่านกดลูกศรติ๊กถูกลงไปตรงนี้นะครับ และต่อไปนะครับ ด้านล่างนะครับทีนี้เปลี่ยนสีปากกาดีกว่าจะได้ไม่งง ด้านล่างนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ผมตรงช่องนี้ทั้งหมด ก็ให้ท่านกรอกมือบริษัทเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านลงไปขออภัยนะครับผู้ติดขัดนิดนึงให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านลงไปนะครับ เบอร์นี้ตรงนี้นะครับ ผมเบอร์โทรศัพท์มือถือจะต้องเป็นเบอร์ที่ติดต่อได้ ไว้ คอยติดต่อกับทางพนักงาน หรือธนาคารออมสินเผื่อเขาส่งข้อความ SMS มาให้ท่านนะครับ และต่อไปช่องทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ผมที่ผมเอาลูกศรวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้เขาเขียนว่าตัวเลือกการเป็นสมาชิกประกันสังคมนะครับ ก็ให้ท่านกดลงไป ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมวงให้เนี่ยเขาอาจจะมีว่าท่านเป็นสมาชิกประกันสังคมไหมเป็นหรือไม่เป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ให้ท่านกดเลือกตรงนี้ไปนะครับโอเคนะครับ ไปทีละขั้นตอนกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอ เลื่อนหน้าจอนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมแป๊บนึงโอเคนะครับ และต่อไปนะครับ ช่องตรงกลางนี้ เนี่ยตรงกลางนี้นะครับ ผมเป็นการกรอกที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ก็ให้ กรอกไป ตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านก็ได้นะครับ ผมบ้านเลขที่นะครับ หมู่บ้านอาคารนะครับ ซอยนะครับ ถนนนะครับ แล้วก็หมู่ที่แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้เลือกจังหวัดที่ท่านอยู่ก็คือให้กดลงไปตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้ที่ผมติ๊กถูกให้กดเลือกลงไป ก็จะมีรายชื่อจังหวัดขึ้นมา ก็ให้ท่านกดติ๊กเลือกจังหวัดมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นชื่ออำเภอนะครับ ก็ให้ท่านกดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ผมจะติ๊กเนี่ยตรงนี้นะครับ กดลงไปก่อน หลังจากนั้นก็จะมีรายชื่ออำเภอ ที่ท่านอยู่ขึ้นมา ก็ให้ท่านเลือกอำเภอตรงนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตำบลนะครับ ผมตำบลก็ให้ท่านเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ลูกศรลงล่างเนี่ย แล้วก็ให้เลือกตำบลที่ท่านอยู่นะครับ กดเลือกลงไป หลังจากนั้นด้านล่างช่องนี้นะครับผมช่องยาวๆตรงนี้ก็ให้ท่านกรอกรหัสไปรษณีย์ที่ท่านอยู่นะครับ ถ้าท่านไม่รู้ว่ารหัสไปรษณีย์ที่ท่านอยู่นะตรงนั้น รหัสไปรษณีย์อะไรก็สามารถพิมพ์ search หาบนระบบ Google ได้นะครับ และหลังจากนั้นช่องนี้นะครับทางช่องขวามือนี้ก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อตัวท่านได้นะครับเผื่อธนาคารออมสิน ส่งข้อความ SMS มาว่าท่านผ่านการอนุมัติแล้ว ท่านก็จะได้ไปรับเงินหรือไปติดต่อที่ธนาคารออมสินเรื่องการเซ็นสัญญานะครับผมอย่าลืมนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเลื่อนหน้าจอต่อนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่าที่อยู่ที่ทำงานหรือสถานประกอบการ ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าชื่อที่ทำงานสถานประกอบการ ก็ให้ท่านพิมพ์ชื่อสถานทำงานหรือที่ทำงานของท่านหรือสถานประกอบการลงไปนะครับ และด้านขวามือเขาเขียนว่าที่อยู่เดียวกับที่อยู่ที่ติดต่อได้ ใช่หรือไม่ใช่จะมีให้2ตัวเลือกนะครับ ใช่หรือไม่ใช่ก็ให้ท่านติ๊กเลือก ตรงนี้ไปนะครับ และต่อไปนะครับ เลขที่คืออะไรเลขที่ก็คือ เลขที่สถานประกอบการหรือที่ทำงานของท่านนะครับผมก็ให้ใส่เลขที่ก็คือเหมือนบ้านเลขที่หมู่บ้านอาคาร ซอยถนน หมู่ที่นะครับ จังหวัดอะไรก็เลือกไปนะครับผมอำเภออะไรก็เลือกไปนะครับตำบลอะไรก็เลือกไปนะครับ ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับผมรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่ทำงานของท่านนะครับ คงจะไม่งงนะครับ ต่อไปนะครับผมเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยนึง เลื่อนลงมาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ สำหรับการได้รับผลกระทบเนี่ยหมายความว่าท่านหรือบุคคลในครอบครัวของท่านได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากเงินไม่พอใช้ในช่วงสถานการณ์นี้อะไรอย่างไรประมาณนี้นะครับผมก็ให้ท่านกดติ๊กถูกไปนะครับว่าใครเป็นผู้ได้รับผลกระทบแต่ผมขอแนะนำว่าให้กดเลือกตัวท่านเองดีกว่านะครับนั่นก็คือตนเองนะครับกดเลือกลงไปตรงนี้หรือถ้าท่านบอกว่าเอ้ยตนเองไม่ดีก็ให้เลือกบุคคลในครอบครัวก็ได้นะครับผม ด้านขวามือด้านนี้นะครับผมเขาเขียนไว้ว่ารายได้ต่อเดือนปัจจุบัน ก็ให้ท่านกรอกลงไปตรงช่องนี้นะครับ วงเงินกู้นะครับผมวงเงินกู้ก็ให้กดเลือกตรงนี้ไปนะครับก็ให้เลือกจำนวนวงเงินกู้ของท่าน ค่าใช้จ่ายนะครับทางด้านขวามือก็ให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายลงไปวัตถุประสงค์ด้านล่างวัตถุประสงค์ในการขอกู้ก็ให้ท่านกดเลือกตรงนี้แล้วก็ กดมันจะมีตัวเลือกให้ท่านเลือกว่าวัตถุประสงค์ในการขอกู้เงินอะไรก็ให้กดเลือกลงไปนะครับ ต้นทุนสำหรับอาชีพค้าขายอาชีพอิสระบริการ ก็ให้ท่านกรอกลงไปนะครับสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ อาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ค้าต่างๆให้กรอกลงไปตรงช่องนี้นะครับ และต่อไปเงินงวดที่ต้องการผ่อนชำระ ก็ให้กรอกตรงนี้ลงไปนะครับ โครงการนี้สามารถให้ กู้และผ่อนได้ในระยะเวลา 3 ปีหรือ 36 งวดนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าท่าน ไม่อยากจะต้องหมุนเงินเร็วเกินไป หรือต้องการผ่อนชำระแบบสบายๆ ก็ให้ใส่ไป 3 ปีหรือ 36 งวดก็ได้นะครับ และหลังจากนั้น ทางด้านขวามือเขาจะเขียนว่าภาระหนี้สินต่อเดือน อันนี้ก็กรอกลงไปนะครับผมเพื่อเป็นการ เขาเรียกอะไรตรวจสอบข้อมูลหรือเพื่อเป็นการให้ทางธนาคารอนุมัติเงินให้ท่านได้ง่ายขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยนะครับผม เปลี่ยนปากกานิดนึงนะครับ อาจจะช้าต้องเปลี่ยนปากกา ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าเลือกสาขาใกล้สถานประกอบการหรือใกล้ที่อยู่ปัจจุบันของท่าน ก็คือว่าให้เลือกสาขาที่ใกล้ที่ทำงานของท่าน หรือที่ค้าขายของท่าน หรืออาชีพอิสระก็เลือกที่อยู่ ที่ใกล้ปัจจุบันท่านให้มากที่สุดนะครับผมและลงมาเขาจะเขียนจังหวัดก็ให้เลือกจังหวัดนะครับ ก็ให้เลือกจังหวัดที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุด หรือที่ท่านอยู่ณปัจจุบันนี้ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าจังหวัดที่สามารถไปยื่นเรื่องเซ็นสัญญาที่ธนาคารออมสินใกล้กับตัวที่ท่านใกล้กับที่ท่านอยู่มากที่สุดนั่นแหละครับ ก็กดเลือกจังหวัดลงไป แล้วก็กดรายชื่อจังหวัดก็เลือกไปนะครับ สาขาเช่นเดียวกันนะครับ พอเลือกจังหวัดแล้วก็ให้เลือกสาขาที่อยู่ใกล้ตัวท่านณปัจจุบันมากที่สุดก็เลือกไปนะครับ และหลังจากนั้นท่านคงจะเห็น รหัสที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ เดี๋ยวผมทำกรอบให้ตรงนี้นะครับผม ที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ ภาษาอังกฤษตรงนี้อาจจะมี 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวอะไรก็แล้วแต่ ถ้ารหัสนี้ไม่ชัดเจน ฟังดีๆนะครับ ถ้ารหัสตัวนี้ไม่ชัดเจน ให้ท่านกดลูกศรหมุนวนตรงสีแดงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยน อักษรหรือรหัสภาษาอังกฤษตรงนี้ใหม่นะครับ แต่ถ้าชัดเจนก็ให้ท่านนำมากรอกตรงช่องด้านล่างนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็ให้กดตรงคำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับ คงจะเข้าใจนะครับผมตามที่ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้ทั้งหมดสำหรับโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากจากธนาคารออมสินนะครับ ที่วันนี้ผมได้ไปหาข้อมูลมานำเสนอให้กับท่านได้รับชม รวมไปถึง รายละเอียดโครงการต่างๆ และวิธีการขอกู้เงินนะครับ ตามที่ผมได้แจ้งไว้ทั้งหมดในคลิปนะครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการลงทะเบียนนะครับสำหรับสินเชื่อ เสริมพลังฐานรากในครั้งนี้นั้น ให้ท่านทำตามรายละเอียดในคลิป โดยการยื่นเรื่องขอกู้เงินผ่านเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย เดี๋ยวผมจะนำเว็บไซต์หรือลิงก์ไปแปะให้กับท่านได้เข้าไปขอกู้เงินกัน กู้ง่ายนะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรยุ่งยาก และเน้นว่าท่านจะต้องรับชมรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ในคลิปทั้งหมดนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมมันกู้ยากกู้เย็น อย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดทางธนาคารก็ได้อธิบายไว้ชัดเจนแล้วว่าใครหรือบุคคลใดที่สามารถยื่นเรื่องกู้ได้นะครับ และรวมไปถึงรายละเอียดและหลักเกณฑ์เบื้องต้นในการขอกู้เงินนะครับ บางท่านบอกว่า เอ้ย ไม่เคยดูอะไรหรอกรายละเอียดพวกนี้ยื่นเรื่องกู้เลย บางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย กู้ไปแล้วไม่ผ่าน สาเหตุหนึ่งที่ไม่ผ่านก็เพราะท่านไม่เคยดูรายละเอียดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกไว้แล้วว่าการขอกู้เงินเป็นอย่างไรอะไรอย่างไร ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่มีสิทธิ์ขอกู้เงิน ท่านก็ไม่ต้องลงทะเบียนไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรดีอะไม่ต้องเสียใจในภายหลังนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการขอกู้เงินจากธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นโครงการใหม่ล่าสุด ออมสินปล่อยกู้ให้รายละ 50,000 ไม่ต้องค้ำประกัน 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายทั้งต้นและดอก อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า และอาชีพที่มีรายได้ประจำสามารถยื่นเรื่องขอกู้ได้ผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านมือถือ แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กยื่นเรื่องขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ